เพียวเพียวเรียวๆเต็งตองชาแนลสวัสดีจ้า อ้าวส้มตำกุ้งสด กุ้งสด
ข้าวมันไก่
ส้มตำกุ้งสดผักลวกจานเก่าๆนี่ล่ะพี่น้อง ปลาดุกปลาดุก นี่ ข้าวมันไก่ป่ะ อืมกุ้งสด ปูพร้อม กุ้งพร้อมอืม เป็นตาเผ็ดบ่ บ่เผ็ดปานใดดอกแต่พี่น้อง แค่ซิดซาซิดซาเขาบอก เผ็ดบ่
โอ้ย
อืม
ไปล้างมือก่อน
รวยไม่ไปนะ
ไปเลยไปเลย
จ้องเขา อืม จ้อง ออกนอกบ้านแล้ว ออกนอกบ้านแล้วไปนกนกจับนี่ วิทยายุทธน้อย จับได้ไหมล่ะพารวย อืม จ้องไปจับเข้าไปไหนแล้วก็ดีของดังเนาะ กระดิ่งเจ้าของดังเวลาจับเขาอย่างไร
ดื้อเราอ่ะ
อ่ะมากินต่อพี่น้อง เรียบร้อย
เนาะ
สักแป๊บสักแป๊บพกพัก อืม
กุ้ง
อืม หุยนางถาอันนี้ไส้โก บักไส้โกเอิ้นไส้โกหรือไส้โก เออซื้อไส้โกมารับตาสิ ปุ่น มันก็เลาะ มันก็เลาะ อันนั้น อันนั้นเจ้าของบ้าน อันนี้แขก แขกรับเชิญชวนกินข้าว
แดดจ้ามาเลย
เดี๋ยวยากมาก
เอาเลย
มันไปดูไก่น่ะ
อืม คลิปนี้แค่นี้พี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า
มันไปนั่ง